สวัสดีค่ะ
เชิญน้องมุกครับ สวัสดีครับ เชิญน้องเข้มครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ผมขออนุญาตห่างจากน้องเข้มอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะหล่อ หล่อจริงๆ นะดีครับ มีกำลังใจมาให้กับ Praew Talk ของเรานะครับในวันที่เรากำลังระดมทุนกัน
ครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะไปช่วยเหลือเด็กๆ มีตั้ง 25 คนนะครับ ที่เราจะช่วยทำให้เขามีโอกาสที่ดีขึ้นได้ ณ ตอนนี้ตั้งเป้าไว้อย่างนี้ครับว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราทำได้อีกโรงเรียนละ 99,000 บาท ปีนี้เราทำเป็นซีซั่น2 เป็นราว2แล้ว เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะครับที่มาร่วมกันสร้างสีสันแล้วก็มาร่วมให้กำลังใจกับคนที่อยากจะทำบุญทำกุศลกับ
ครับ
Praew Talk ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับสองคนก่อนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนที่รับเชิญไปจาก Praew Talk แพรวเขาติดต่อน้องเข้มกับน้องมุกยังไงเอ่ยทำไมเราถึงตัดสินใจมาร่วมกับโครงการนี้ได้
ก็ติดต่อมา
ครับ
<laughs> ติดต่อมาตรงๆเลยค่ะเป็นงานบุญคือเราสองคนก็ชอบทำบุญกันอยู่แล้ว
ครับ
พอได้ยินเราสองคนก็อยากที่จะมาร่วมค่ะ
ครับมันด้วยอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือกันได้เราก็อยากจะช่วยนะครับผมมันก็ตรงกับจังหวะที่เราว่างพอดีก็เลยตัดสินใจมาครับ
ครับ ครับ
มาก็ถือว่า
ล็อกคิวไว้เลยนะจริงๆแล้วล็อกคิวไว้นานแล้วนะ
ครับผม
ทั้งที่จริงๆแล้วคิวตอนนี้ก็เริ่มถ่ายละครเริ่มอะไรกันเยอะแล้วนะ
โอ้เริ่มแน่นแล้วครับเริ่มแน่นแล้วครับ
นะแต่ก็อยากจะมาร่วมกับงานนี้ในครั้งนี้ด้วยเนาะร่วมงานกันนะครับ
ใช่
เอาละความสำเร็จของทั้งสองคนแฟนๆมีใครอยากจะถามอะไรส่งคำถามมาให้พี่ๆทีมงานพี่บ๊อบได้เลยนะครับเดี๋ยวจะไล่เรียงคำถามให้กับน้องๆทั้งสองคนนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเริ่มจากมุกกันก่อน
ค่ะ
น้องมุกเนี่ย วันนี้เราจะไล่ที่มาที่ไปให้ฟังกันว่ากว่าจะมาเป็นมุกในวันนี้ที่ประสบความสำเร็จเล่นละครทำให้เนี่ยสองคนนี้เคมีเขาเข้ากันมากนะเวลาเล่นกันอย่างกับเป็นแฟนกันจริงๆอ่ะจริงป่ะเขาเป็นแฟนกันจริงป่ะ
ค่ะเป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> เราถามแฟนคลับอยู่อยากให้เป็นแฟนกันไหม
เฮ้ย
แน่แน่แน่นี่กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะ
ค่ะ
เอาล่ะทำก่อนที่จะมาเล่นเป็นนางเอกช่องเจ็ด
ค่ะ
ก็ ไปที่ญี่ปุ่นก่อน
ใช่ค่ะก่อนหน้าเลยที่จะเข้าวงการบันเทิงก็มีโอกาสได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่นมาก่อนนะคะประมาณ3
ครับ
ปี
ไปทำอะไรนะ
ไปเป็นนางแบบแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นค่ะตอนนั้นก็ถือว่ายังเด็กมากๆที่ไปคืออายุประมาณ16
ไม่เคยได้ยินเพราะว่านางแบบแลกเปลี่ยนเคยได้ยินจะไปเรียนเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน
ใช่
มันเป็นยังไงฮะ
นางแบบแลกเปลี่ยนก็คือเหมือนเราไปแคสงานไปใช้ชีวิตที่นู่นเลยแต่ว่าเราไม่ได้เรียนจะไปเป็นแบบไปทำงานเลย
ตั้งแต่ตอนอายุ
16ค่ะ
16 ปี วันนั้นไม่เรียนแล้วไปทำงานเลย
ใช่ ค่ะเราเลือกที่จะเรียนการศึกษานอกระบบหรือเรียนออนไลน์แทนค่ะเพราะว่าเราตอนนั้นเรามีโอกาสที่จะได้ลองไปทำงานที่นู่นเราเลยเลือกที่จะแบบโอเคควบคู่กับการเรียนไปด้วยด้วยการ
ครับครับ ครับ
เรียนการศึกษานอกระบบหรือเรียนออนไลน์คู่กันไปเพื่อไม่ให้การเรียนของฝั่งไทยเสีย
ครับครับเพราะการเรียนก็ยังคงรักษาอยู่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ รับโอกาสที่เกิดขึ้นแต่ว่าได้ข่าวว่าไปที่ญี่ปุ่นไม่ง่ายเลย
ไม่ง่ายค่ะต้องบอกว่าตอนที่มุกไปก็เด็กมากๆคือเราก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตเราคือเวลาเราอยู่ที่บ้านนะมุกอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็จะคอย
ครับ
support คอยช่วยเหลือเราเสมอแต่เวลาที่เราไปอยู่เมืองนอกคนเดียวอะ
อืมอืม ครับ
เราได้เรียนรู้ว่าสุดท้ายแล้วชีวิตมันมีอะไรอีกมากมายที่เราแบบต้องทำด้วยตัวเองให้ได้ด้วย
อย่างเช่นอะไรบ้าง
การจัดตารางชีวิตเลยค่ะ
<laughs>
หนึ่งก็คือการคือทั้งการเรียนทำกับข้าวทำทุกอย่างด้วยตัวเองคือ108ค่ะซักผ้าถูบ้านนู่นนี่นั่นคือการเลี้ยงชีพ
อืม เอาเวลาเราไปมันก็ต้องมีค่ายมีสังกัดไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วเขาไม่ดูแลแบบ take care เหมือนกับเราเป็น
คือ
Product เหมือนเป็นดาราอย่างนี้ไหมไม่เลย
ไม่ไม่ค่ะไม่เราก็คือคนคนหนึ่งดูแลตัวเองดูแลทุกอย่างในชีวิตจัดการการไปทำงานไป
อ่า อ่า
cast งานเองดูแลทุกอย่างเองหมดคือเราต้องแบบ ต้อง strong ประมาณนึงค่ะกับการที่ก่อนหน้านี้เรามีชีวิตที่แบบมีคนทำให้ทุกอย่างเราจะไปไหนก็ได้ไปนู่นนี่นั่นสบาย
ครับ ครับ อืม อยากจะกลับไหมวันที่แบบผมไปแล้วโหลำบากชีวิตทำไมต้องมาเจอแบบนี้ด้วย
จริงๆพออยู่ไปเริ่มปรับตัวเข้ากับ
ครับ
สิ่งต่างๆที่เราอาจจะไม่ชินแต่พอเราเริ่มทำจนชินนะคะเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้
อ่า ครับ อืมอืมอืม
เราก็เอามาปรับใช้ค่ะเราก็ค่อยๆรู้สึกดีกับสิ่งพวกนี้ไปเรื่อยๆจนกลายเป็นชีวิตประจำวัน
3 ปีให้ประสบการณ์อะไรกับน้องมุกบ้างครับ
ให้ประสบการณ์อะไรทำให้
เอาเริ่มตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆมีอะไรที่
ช่วงแรกๆ
เราต้องปรับตัว
การปรับตัวในการใช้ชีวิตก่อนค่ะช่วงแรกคือจากเด็กคือเราต้องโตขึ้นไปเป็นคนคนหนึ่งเลยเพราะว่าสถานการณ์รายล้อมบังคับให้เราต้องเป็นในทุกๆอย่างที่เราไม่เคยเป็น
อืมอืม อืม ครับ อืม
และอดทน
มีความรับผิดชอบอดทนด้วย
ใช่ค่ะ
เออไม่
แรกๆมันอาจจะยากเพราะเรา
อยากกลับไหมตอนแรกๆไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วท้อกลับดีกว่าไม่เลยเหรอ
ไม่ค่ะ ยังไม่ขนาดนั้นยังรู้สึกว่าเรายังไหว
อ้าวโอเค
ใช่ค่ะอย่างที่สองเลยที่ได้ก็คือ ประสบการณ์การทำงาน
อืม
คือญี่ปุ่นก็ค่อนข้างตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเราก็ต้องไป cast งานไปนู่นนี่นั่นอะไรตามสไตล์ที่เยอะมากแล้วเราก็ได้เห็นมุมมองการทำงานหลายๆอย่างทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ อืม
เออจริงๆการทำงานแง่คิดในการทำงานของเราอะค่ะเปลี่ยนไปทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นว่าการที่เราจะเก่งในด้านด้านหนึ่งเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเราต้องพัฒนาตัวเองยังไงบ้างเพื่อที่แบบ
อ่า อืม ครับครับ
เราจะได้งานงานนี้ได้โตขึ้นได้เป็นคนที่
อืม ใครเป็นคนวิเคราะห์ให้เรา
วิเคราะห์เองค่ะ
โอ้โห นอกจากดูแลตัวเองแล้วยังวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งและงานนี้เหมาะกับเรายังไงบ้างด้วย
ใช่ เราแค่ปรับเปลี่ยนทัศนคติในการคิดค่ะว่า
เออเออ ครับ
คือเวลาเราไปทำงานมันมีที่ได้แล้วก็ไม่ได้อยู่แล้วคือมันเป็นเรื่องปกติคือการที่เราไปคาดหวังมากๆมันเครียด
อืม อ๋อ
การปรับความเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเราตั้งใจกับสิ่งสิ่งนี้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อืมอืมอืม
มันสบายแล้วมันง่ายกว่า
อ๋อก็เลยทำให้เรา ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นโดยที่ไม่ท้อก่อน
ไม่เครียดใช่ค่ะเราก็ค่อยๆปรับตัวไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
ไม่เครียด
feedback จากงานมาเป็นยังไงเราก็คอยแก้ไขอยู่เสมอ
อืมอืมอืมแล้วพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนั้นพูดปนกับภาษาอังกฤษค่ะไม่ได้ใช้100%เพราะว่าก็ไปเรียนโรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นด้วย
อ๋อ
ค่ะเป็นแบบควบคู่กันไปเป็นอินเตอร์
ครับ อ่านะครับแล้วก่อนกลับมา รักประสบการณ์สุดท้ายเลยญี่ปุ่นแตกต่างจากเมืองไทยในการทำงานยังไงบ้าง
การทำงานญี่ปุ่นค่อนข้าง ซีเรียสและเป็นระบบมากๆ <laughs> แต่จริงๆมุกชอบค่ะเป็นการทำงานที่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทุกอย่างแบบพร้อมไปหมดเลยใช่
เออเออ อืม เออ ไม่มีแบบว่ามาแก้ไขหน้างานไม่มีทุกอย่าง
ยังไม่เคยเจอเท่าไหร่เลยค่ะ
3 ปีไม่เคยเจอเลยเหรอ
ใช่จะเป๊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 ะ
เออบ้านเราก็แตกต่างกันหน่อยนะบ้านเราก็ดูสบายขึ้นหน่อย
สบายขึ้นดีค่ะชิล
อ่า อ่านะครับส่วนน้องเข้ม วิถีชีวิตนี่เท่าที่พี่บ๊อบสืบทราบมา
ครับ
น้องเข้มนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยครับสมัยเด็กๆนี่โอ้โหเกเรเกตูมเฟี้ยวฟ้าวเลยแหละ
ครับผม ครับครับ
เป็นยังไงน้องเข้มครับชีวิตในวัยเด็กวัยเรียน
มันก็วัยคึกคะนองผมก็เชื่อว่าแต่ทุกวันนี้น่าจะดีกว่ายุคที่ผมเป็นอยู่
อ่า
นะครับก็สมัยก่อนมันค่อนข้างที่จะไม่มีโซเชียล อาจจะมีแต่ผมไม่ค่อยได้สนใจนะครับก็อาจจะอยู่แต่กับเพื่อนก็เล่นเกเรตามภาษาเด็กครับผมก็
อ่าครับ อืม ครับ
เกเรจนถึงขั้นแบบ ทำให้ตัวเองติดศูนย์ก็มีในเรื่องที่เราไม่ได้สนใจในการเรียนอะไรเงี้ย
ครับครับ
แสบครับเมื่อก่อนแสบมากก็จะมีเรื่อง
เอาวีรกรรมหน่อยวีรกรรมวัยเด็กหน่อย
อุ๊ย มีเวลาให้ผมกี่นาทีฮะ
มีเวลาให้ 35 นาที
ขอเรื่องเด่นๆขอเรื่องเด่น
<laughs> ครึ่งชั่วโมง
มันเยอะ
ลุยเลยน้องเข้ม
คือจริงๆอ่ะในเรื่องของวีรกรรมตัวเองมันก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะมันก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่จะมีเรื่องทะเลาะวิวาท ในโรงเรียนครับผมก็จะมีทะเลาะวิวาทในโรงเรียน
อ๋อตีด้วยเหรอ ครับ
มีเรื่องการติดศูนย์ติดรอ
เพราะไม่ตั้งใจไม่เข้าเรียน
บ้าง ครับ
ไปทำอะไร
ไปกับเพื่อนครับ
<laughs> เที่ยวเล่นเที่ยวเล่น
เที่ยวเล่นครับคือเราอาจจะชอบกิจกรรมมากกว่า
อ่า ครับ
จะชอบกิจกรรมมากกว่าก็พอมันไปในทางกิจกรรมมากๆมันก็เลยไปทำกิจกรรมข้างนอกโรงเรียนมากกว่าในโรงเรียนอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืมอ่าอ่า
ไปสนใจถ้ารู้งี้ก็น่าจะตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนโน้นแล้วครับจริงๆอ่ะถ้าตั้งใจเรียนตอนโน้นผมน่าจะได้เป็นด็อกเตอร์ไปแล้วนะตอนนี้
โอ้โหเข้มเอาขนาดนั้นเลยเหรอจะเป็นด็อกเตอร์เลยนะ
ครับ
ชีวิต พอถ้าย้อนกลับไปได้จะกลับไปแก้อะไร
เรื่องการเรียนนี่แหละครับความอบอุ่นใน
อ่า
รั้วโรงเรียนมันค่อนข้างที่จะมีเยอะความสนุกในตามวัยของตัวเองมันมีพอเรากลับไปมองย้อนกลับไปดูเด็กๆทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ดูเขาเพื่อนเขาเนี่ยเขาเกาะกันแบบเหนียวแน่นมากๆอะไรเงี้ยแต่ว่า รุ่นของเราอ่ะตัวเราเองอ่ะไม่ค่อยได้สนใจก็จะขาดบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในรั้วมหาลัยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ในเรื่องของการปรับตัวการใช้ชีวิตก็จะไม่เหมือนกับเด็กที่เรียนในโรงเรียน
อ๋อ ครับครับ
ก็จะแตกต่างกันออกไปครับ
นี่คือถ้าสมมุติว่าแนะนำน้องๆได้ก็ให้ตั้งใจเถอะ
ให้ตั้งใจเรียนครับให้ตั้งใจเรียนเพราะว่าหนึ่งละ พ่อแม่เสียเงินให้เราไปเรียน
อ่าครับ
ม
พ่อแม่เสียใจไหม
ัน เสียใจครับเสียใจครับเรามันเป็นตัวเราเองที่เลือกที่จะเดินออกจากครอบครัว
ครับ
ในตอนนั้นนะฮะความแสบมันก็มันด้วยความคิดว่าพ่อแม่แยกทางกันเราก็ไม่รู้ว่าเราจะปรึกษาทางไหนดีอะไรเงี้ยฮะ
อืม ครับครับ
ก็เลยได้ตัดสินใจเลือกเส้นทางตัวเอง
อืม
ก็เดินหันหลังให้กับครอบครัวอะไรเงี้ยฮะมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเพี้ยนหน่อยไม่รู้ว่าจะปรึกษาใครได้ซึ่งจริงๆอ่ะอ้อมกอดของครอบครัวเนี่ยรอที่จะกอดเราอยู่แล้ว
อ๋อ เขาพร้อมเสมอ
แต่เราเลือกที่จะไม่
อืมอืม
เราอยากไปในเส้นทางของเรามากกว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยผิดพลาด
เอาล่ะแต่ว่าโชคดีนะที่เข้มนี่ได้รับโอกาสดีๆในชีวิตแล้วก็กลับมาได้
ครับ ครับ
เข้ามาเป็นพระเอกช่องเจ็ดได้ยังไง
โอ้โหมันห่างไกลตัวผมมาก ห่างไกลมากๆครับเมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าเราเรียนสายอาชีพ
อ่า
เราก็จะชอบในเรื่องของการแต่งรถก็ไม่ได้สนใจเข้าสังคมก็ไม่เป็น
ครับ
พูดคุยกับคนก็ไม่เป็นไม่กล้าที่จะเข้าไปหาคนเมื่อก่อนก็ค่อนข้างที่จะติดมาก
อืม
ไม่ค่อยคุยกับคนฮะ เข้าสังคมยากครับ
แล้วใครไปเจอเข้มได้เนี่ย
ห่างไกล ไปไปมามาคือช่วงก่อนหน้าที่จะมาเข้าช่องเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บเดียวนะมุกขำใหญ่เลยเฮ้ยมันเรื่องจริงของเข้มเลยออกมาพูดบนเวที
ครับ
อ๋อหนูฟังมาหมดแล้วค่ะ
ด้วย
ครับ
<laughs>
มุกฟังไปหมดแล้วฮะ
เออเออ
เมื่อก่อนก็ยังมีในเรื่องของ งานแฟชั่นโชว์จะเยอะ
ครับ
ก็มีคนติดต่อไปเราก็ตัวสูงผอมอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเป็นนายแบบได้
อืม อืม
เมื่อก่อนมันค่อนข้างที่จะเยอะมีงานเกือบทุกอาทิตย์
ครับ
มันงานไม่ได้พูดครับเดินแบบเสร็จรับตังค์กลับบ้าน
หล่อหล่อสวยๆ
เราเท่ๆเลยครับ
สบายเลย
พอไปไปมาๆเราก็เริ่มแบบได้รับโอกาสมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาเข้าช่องครับ
ครับ อืม
เข้าช่องก็ลองแคสก็เลยได้เลยครับ
เห็นบอกว่าเข้าช่องก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะทั้งมุกทั้งเข้มเลย
ครับ
ทั้งมุกมันยากยังไงเราไปเจอวิกฤตที่ญี่ปุ่นมาเยอะแล้ว
จริงๆทุกๆอย่างไม่ได้มาง่ายๆอยู่แล้วค่ะเราก็ต้อง
อืม
ค่อยๆปรับตัวเพื่อที่จะได้มาคือเหมือนเราอย่างช่องเจ็ดมุกก็มีโอกาสได้แคสกว่าจะได้เข้าช่องเจ็ดก็3 ครั้ง ที่กว่าจะได้เล่นเข้ามา
3 ครั้ง
ช่องเจ็ด ใช่ค่ะ
ครั้งแรกมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ตอนนั้นยังเด็กอยู่ค่ะยังด้วย
อ่า อ๋อก่อนไปญี่ปุ่น
ก่อนไปญี่ปุ่นค่ะยังเด็กแล้วก็ยังพูดทองแดงแล้วก็ acting ยังไม่ได้
อ่า อ่า พูดทองแดงนี่คือคนใต้
ใช่
โอ้โหเออเออเออ
ค่ะ ก็คือตัวมุกไม่ได้พูดใต้100% แต่ว่าเป็นแบบพูดกลางที่อยู่ใต้ก็เลยจะเนินๆอะไรประมาณนั้นค่ะแล้วเราก็โอเคเราไม่ผ่านแล้วเราก็รู้ว่าทำไมเราถึงไม่ผ่านเพราะว่าเราพูดไม่ชัด
ครับ เนอเนอเออ ออกทองแดงหน่อยครับ อืมอืม
acting ยังไม่ได้เราก็ต้องค่อยๆไปเรียน acting เพิ่มไปเรียนการพูดเพิ่มเพื่อที่จะได้พูดชัด
อืม
acting ได้
ครับ ครับครั้งที่สอง
แล้วก็ ครั้งที่สอง พูดชัดขึ้น acting ยังไม่ได้ ค่ะ
<laughs> ดีมาด้านหนึ่งแล้วดีมาด้านหนึ่งแล้ว
ใช่อะไรประมาณนั้นค่ะ
ไม่ทองแดงแล้วเออ
ระหว่างทางก็จะมีอะไรที่เราจะต้องไปพัฒนาตัวเองตลอดก็
ครับ ครับ
ค่อยๆมาค่ะจนมาครั้งที่สามสองอย่างพอไปกันได้แล้ว
อ่า อ่าอ่า
ใช่ค่ะก็
แล้วก็มา รับบทนางเอกเลยไหม
ยังค่ะตอนนั้นเริ่มเรื่องแรกคือขมิ้นกับปูเป็นคู่รอง
ครับ ครับครับ
ก่อน
ความยากในการทำงานในการเล่นละครซึ่งแตกต่างจากการไปเป็นนางแบบที่นู่นเนาะ
เริ่ม ใช่ค่ะยากยากมากๆคือเรื่องแรกที่มุกได้คือตอนนั้นมุกเครียดมาก
อืม
คือมุกได้ทุกอย่างถ่ายรูปไม่ว่าจะถ่ายแบบถ่ายโฆษณาอะไรได้หมดแต่ว่าการถ่ายละครเป็นครั้งแรกของเราในชีวิตเราก็ต้องแบบเรียนรู้ค่ะเรื่องแรกเป็นเรื่องที่
สบายมาก
มุกทำการบ้านหนักที่สุดแล้วก็อยู่หน้ามอเยอะที่สุดค่ะเป็นการเรียนรู้
หน้ามอคือ
หน้ามอนิเตอร์ค่ะแบบไปเช็คเทปไปเช็คอะไรตาง
<laughs> เออ นึกว่าห่น้ามหาวิทยาลัยโอ้ไปถ่ายละคร
ๆไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ อยู่หน้ามอนิเตอร์คือเวลาถ่ายละครใครที่ไม่มีประสบการณ์อาจจะไม่รู้พอถ่ายเสร็จเรียบร้อยต้องมาเช็คว่าการแสดงเมื่อกี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะมานั่งลุ้นไปพร้อมกับผู้กำกับว่าผู้กำกับจะผ่านหรือเปล่าหรือผู้กำกับจะให้แก้ตรงไหนถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะมุกโชคดีมากๆคือผู้กำกับเขาก็จะแบบเรียกมาดูว่าแบบเออน้องเป็นยังไงเห็นไหมตรงนี้เป็นยังไงเราก็จะได้เรียนรู้ตลอดระยะเวลาการถ่ายทำของเรา
ครับ ครับ อืมอืมอืม
เราก็ค่อยๆแบบเรียนรู้แล้วมาปรับใช้ค่ะค่อยๆมา
ครับ แล้วเข้มนะครับ
ครับ
วิถีในการเป็นพระเอกช่องเจ็ด ต้องทำยังไงหลังจากที่ได้รับโอกาสจากการเป็นนายแบบก่อนเนาะ
ครับ
แล้วก็เข้ามาเล่นเรื่องแรกก็เป็นพระเอกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
เออมันง่ายนี่ชีวิตดูง่ายจังเลยสำหรับเข้มเนี่ย
มันถ้ามองว่าง่ายมันก็ง่ายครับแต่ความโชคดีของเข้มเข้มเป็นคนที่ชอบฟัง
ครับ อืม
ชอบรับสิ่ง ดีๆที่ผู้ใหญ่คอยสอนและเข้มก็โชคดีที่ได้เจอแต่ผู้ใหญ่ที่เมตตา
ครับ
คอยจะให้คำสอนการแสดงต่างๆคนรอบข้างเราจะค่อนข้างที่จะดีมากๆแล้วก็ให้โอกาสเราดีมากๆในตอนถ่ายละครเรื่องแรกเนี่ยไฮโซสะออนเนี่ย
อืม ครับ
ผมถึงขั้นที่ว่าให้เขาเขียน เขียน dialogue วางใต้กล้องแล้วให้ผมอ่าน
ใส่กระดาษ
เพราะว่าจำไม่ได้
มันด้วยความประหม่าด้วยความเกรงด้วยความตื่นเต้นด้วยเราทำการบ้านหนักจนเกินไป
เออเออ
มันก็จะจำสลับกันไปมา
จนลืมหมดเลย
อ๋อ
ครับ
ทำการบ้านล่วงหน้าไปเลย
ครับ
ทำทั้งเรื่องเลยพอไปเล่นตอนนี้ปุ๊บเอาตอนหน้ามาพูดแทน
ใช่ครับ ใช่ครับมันด้วยเขาสลับไปมาสลับฉากอยู่ตลอดเวลาเราก็เลย
ตอนเวลาถ่ายมันสลับคิวนะ งงเลย
งงนะครับงงแล้วคนที่เป็นคนชี้ ให้เราอ่านเนี่ยคือน้องอินเตอร์ครับ น้องอินเตอร์เล่นเป็นลูกเขาก็อ่านพี่เข้มต้องพูดอย่างนี้นะคะพี่เข้มต้องพูดอย่างนี้ก็ค่อยๆค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆครับแล้วก็
รู้สึกภูมิใจไหมวันนั้น น้องอินเตอร์
ภูมิใจที่ผ่านมาได้ครับ
อินเตอร์ช่วยเราไว้
ใช่ครับถ้าไม่ได้น้องอินเตอร์ละครไม่น่าจะจบฮะ พูดเล่นครับพูดเล่นเราก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากในกองละครนี่แหละครับจากผู้กำกับจากนักแสดงรุ่นพี่
ครับ อ่า อืม
จาก รุ่นพี่ต่างๆที่เขาคอยที่จะให้ความรู้เราอะไรเงี้ยครับก็
มีวิกฤตอะไรในชีวิตตอนเป็นนักแสดงบ้าง ในตอนที่ไปเล่นละครแบบโหอย่างนี้ไม่ผ่านสักทีเลยไม่ได้ยังไงโดนตำหนิโดนบ่น มีไหม
มีครับมันก็จะมีช่วงที่ผมถ่ายคู่ควบคู่กันกับภาพยนตร์อะไรเงี้ยฮะก็จะมีถ่ายตั้งแต่6
ครับ
โมงเช้าคือผมต้องตื่นตี 4
อืม
อาบน้ำจนไปถึงอีกวันหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังใหม่อยู่
ข้ามวันข้ามคืน
ข้ามวันข้ามคืนแล้วทีนี้พอไปถ่ายเนี่ยมันเป็นวันที่เราต้องเจอ
อ่า
มรสุมชีวิตในวงการบันเทิงในการแสดงอะไรเงี้ยฮะก็ถ่ายละครได้ช่วงประมาณบ่าย 2แดดก็แรงสักพักหนึ่งพอมันติดบทมากๆพอเราไม่ได้นอนตาไม่สู้แสงอะไรเงี้ยฮะพอไม่ได้นอนจัดๆกรรม เขาเรียกว่าโดนเคราะห์ซ้ำกรรมเคราะห์อะไรไม่รู้
เพราะซ้ำกรรมซัด
ครับโดนมันเป็นวันที่เราต้องโดนนะฮะมันเป็นวันที่เรา
เขาเรียกว่าซวยซวยวันซวย
วันซวยครับจริงๆวันซวยของเรานั่นเองครับก็เข้ากับนักแสดงรุ่นใหญ่
ครับ
เราก็พูดไม่ได้สักทีพูดไปก็ติดพูดไปก็ติดหนึ่งเรา
โอ้นี่เสียเวลาพี่เขาเลยนะเนี่ย
ใช่ครับไม่ได้สักที สุดท้ายพูดไม่ได้โดนคัดฝนตก
จบ
ก็ต้องยกซีนนั้นไปแล้วมันก็เป็นปมในใจตัวเองว่าเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
โอ้โห เออเออเออแต่ว่าวันนั้นคงล้า
ล้าครับล้าล้าล้ามากๆครับ
เออ ข้ามวันข้ามคืน แล้วด้วยความพร้อมนะเอาบทของ
ครับ
ฉากหน้ามาพูดฉากนี้อะไรเงี้ย
ครับครับ
ไม่ได้สักที
ด้วยความใหม่ด้วยฮะไม่เข้าใจอะไรขนาด
มีอะไรอยากจะพูดถึงนักแสดงท่านนั้นที่เข้าฉากกับเราแล้วสุดท้ายโดนยกไหม
อ๋อผมเอาธูปเทียนบูชาขอขมาเรียบร้อยแล้วครับ ขอโทษเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วสบายใจแล้ว
เรียบร้อยครับสบายใจแล้วครับพวงมาลัย
รู้สึกแกยังติดใจอยู่นะ
ไหว้ขอโทษแล้ว ฮะ
แกยังจำได้อยู่
ไม่ติดใจแล้วฮะไม่ติดใจแล้วครับขอโทษแล้วครับ
อ่ะก็นี่นะครับทั้งสองคนก็พยายามพัฒนาตัวเองเท่าที่ได้ยินมาเนี่ยมุกเองชัดเลยว่าไปอยู่ที่นู่นรู้วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองอะไรได้อะไรไม่ได้แล้วกลับมาปรับใช้ตั้งแต่ตอนโห16เนี่ยเริ่มคิดแบบนี้ได้เขาเลยมาถึงจุดนี้ได้เร็วนะครับเข้มเองก็เช่นเดียวกันนะครับได้รับโอกาสมาแล้วไม่ใช่โอกาสเปลืองนะครับ พยายามพัฒนาตัวเองตลอดเวลารับฟังเข้มเป็นคนที่รับฟังเยอะมากเท่าที่ทีมงานบอกพี่บ๊อบมา
ครับ
บอกว่าน้องเข้มนี่ไปได้เร็วแล้วก็เขาเก็บรายละเอียดในทุกสิ่งทุกอย่างที่มีคนแนะนำ
ครับ
และเอามาพัฒนา
ผมว่าผมโชคดีที่ผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยเขาจะพอรุ่นพี่ที่เข้ามาในวงการก่อนเขาจะเจอทั้งดีและร้ายมาก่อนเราก็จะหยิบแต่สิ่งที่ดีที่เขาสอนเนี่ยมาปรับใช้ในตัวเองในบางเรื่องที่เราสามารถปรับใช้ในตัวเองได้เราก็จะปรับใช้มาตลอด
ครับครับ
ชอบฟังครับชอบฟังเป็นคนที่ชอบฟังมากๆครับ
แล้วทำไมสองคนเวลาเล่นละครกันเคมีเข้ากันเข้ากัน มันเกิดอะไรขึ้น เล่นแล้วแบบดูเป็นธรรมชาติอ่ะ
เราก็ เล่นไปตามธรรมชาติค่ะเราไม่ได้คิดอะไร
รู้สึกยังไงกับน้องเข้ม น้องมุก
ก็ คือแค่เขาเป็นคนตลกค่ะเวลาบทบาทที่เขาได้คือการเราเวลาเราเข้าใจบทบาทที่เราเล่นต่อกันว่า
อืม
ยิ่งเราสองคนแบบลื่นไหลมันจะรับส่งกันง่ายขึ้น คือหนูก็อินในตัวละครหนูก็เล่นไปในแบบที่แบบไม่ได้คิดอะไรเข้าใจอย่างเต็มที่แล้วก็ปล่อยไปเลย
อืม ครับเหมือนเราเป็นตัวละครตัวนั้นเลย
แค่ ใช่
น้องเข้มนะครับ
ครับก็ตาม มันด้วยองค์ประกอบในการทำงานด้วยครับ
กับนางเอกคนอื่นไม่เห็นเป็นแบบนี้เนาะ
ไปเป็นครับ
เอาเป็น <laughs>
ครับแต่เรื่องนี้มันค่อนข้างเขา ตัวบทที่มีช่วงจังหวะให้จิ้นมันค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็การถ่ายทำมันค่อนข้างที่จะใส่รายละเอียดในตัวละครเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นพี่หนิงพี่ต่ออะไรเงี้ยครับเขาจะใส่รายละเอียดให้ตัวมุกแล้วก็ตัวเราเนี่ยเข้าใจในตัวละครให้มันลึกซึ้งให้มันถึงมากที่สุดอะไรเงี้ยครับพอเล่นเราก็พอมันเข้าใจตัวบทแล้วเนี่ยมันจะไปได้ง่าย
ครับ อ่า ครับ อืม ครับครับ
พอเข้าใจหนึ่งและสองสามสี่ห้ามันก็จะง่ายแล้วครับ
อ่ะท้ายนี้นะครับฝากผลงานแล้วก็เดี๋ยวจะฝากถึงโครงการกันนิดนึงเอาผลงานก่อนแล้วกันครับทั้งคู่ครับ
ครับ ตอนนี้นะครับก็กำลัง on air อยู่ทุกวันจันทร์อังคารนะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซนะครับก็จะเป็นละครแนว comedy ครับผมทุกคนได้ดูแล้วผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะแน่นอนครับฝากด้วยนะครับ
คุณพ่อคะ
ค่ะสำหรับมุกก็เช่นกันค่ะ2 ทุ่มครึ่งเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซค่ะถ่ายกับเข้มหัสวีร์ค่ะก็รับรองว่าทุกคนจะมีความสุขค่ะถ้ามาดูกันแล้วก็ผลงานอีกผลงานหนึ่งค่ะบ่วงวิมาลาค่ะเล่นกับเข้มเหมือนกันเป็นภาคต่อจากโซ่เวรีค่ะ
ครับผมมีถ่ายอยู่นะ <laughs> ชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับ
ลืมไป
มีถ่ายอีกเรื่องหนึ่งครับมีถ่ายอีกเรื่องหนึ่งชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับกำลังถ่ายทำแล้วก็มีบ่วงวิมาลาซึ่งเป็นภาคต่อของโซ่เวรีนะครับผมก็ไปรับเชิญครับ
เออเออ ครับ
มีอีกไหมมี
หมดยังหมดยัง
มีอีก
ครับ
มีอีกเหรอ
ค่ะแล้วอีกผลงานหนึ่งของมุกนะคะเพตานฤมิตค่ะยังไงฝากติดตามกันด้วยค่ะ
นะครับก็ติดตามแหม รักไหมคู่นี้ อยากเขาเป็นแฟนกันไหม ผมไม่อยากเพราะหนูรักพี่เข้มค่ะ <laughs> อ๋อรักพี่มุกค่ะโอเค อ่ะ สุดท้ายนี้อยากจะให้เชิญชวนแล้วกันเนาะ
ครับผม
ทุกวันนี้ที่เรามาจัดโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยก็อยากจะได้รับกำลังสนับสนุนเพื่อให้เราทำโครงการ
ครับ
Praew Talk เนี่ยแล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับด้านการศึกษาให้กับเด็กๆกันต่อไป
ครับ
เชิญชวนหน่อยครับให้ร่วมกันทำบุญกับเด็กๆด้านการศึกษาด้วยนะครับเชิญครับ
ครับผมเชื่อว่าการให้โอกาสเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับผมยังไงก็อยากจะขอบคุณแพรวทอล์กมากๆนะครับผมขอบคุณแทนเด็กๆที่ได้รับทุนการศึกษานะครับผมแล้วก็อยากจะให้กำลังใจน้องๆนะครับผมที่ได้รับทุนตรงนี้ไปก็อยากจะให้ทุกคนอดทนแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับผมแล้วก็เป็นเด็กดีของคุณครูแล้วก็ของคนในครอบครัวนะครับผม แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะฮะใครที่อยากจะร่วมนะครับผม ร่วมทำบุญนะครับผมก็สามารถเข้ามาร่วมกันได้นะครับผม
ครับบริจาคได้นะครับในหมายเลขที่ขึ้นอยู่ใน Facebook นะครับตอนนี้ไลฟ์ด้วยแล้วก็ใครที่อยู่ที่ Central World แห่งนี้นะครับเรามีตู้รับบริจาคอยู่ด้านหน้าด้วยน้องมุกครับเชิญครับปิดท้ายนิดนึง
ค่ะมุกก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกๆคนเลยนะคะก็การเรียนเป็นสิ่งสำคัญมากๆทุกวันนี้เรายังไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงก็อยากให้น้องๆทุกๆคนตั้งใจเรียนแล้วก็สู้ๆค่ะพยายามอดทนกับทุกๆอย่างในชีวิตแล้ววันหนึ่งโอกาสจะเป็นของเราเองค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนนะครับเข้มหัสวีร์และมุกมุกดา ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เอาละด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ส่งน้องทั้งสองคนก่อนนะฮะ อันนี้ก็ต้องไปติดตามแล้วนะครับ